ปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสคืออะไร 1. นละนิวรหะอกุศลห้าประการ 2. เห็นความไม่เที่ยงการเกิดการดับเห็นสัจจะความจริงคือความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปการเห็นตรงนี้ชื่อว่ามีปัญญาเราทำแค่นี้ ลองดูดูซิชีวิตโยมจะดีขึ้นไหมและคิดอะไรแล้วปรารถนาอะไรแล้วจะประสบผลสำเร็จไหมไปพิสูจน์ข้อธรรมะของตถาคตและเลิกดียามดีขณะรุ่งขณะดีรุ่งด,งดีมงคลดีเลิกดีมงคลดีตัวเลขดวงดาวเกี่ยวข้องไหม ไม่เกี่ยวแต่ก็เห็นทารรกันจังเลยใช่ไหอตัวเลขดวงดาวไม่เกี่ยว <c oughs> ตกลงแล้วอะไรเกี่ยวละ่ะเลิกดียามดีอยู่ที่อะไร <c oughs> ตัวเราตัวเราทำอะไรตัวทำอะไรกุศลหรืออกุศลกุศลนห <c oughs> สัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้าเช้านั้นเป็นเลิกดียามดีขณะด,ดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้นเห็นนะดังนั้นอยากทำบุญบ้านขึ้นมาจำเป็นต้องดูเลิกดูยามดูเวลาอะไรไหมต้องไปให้หมอดูมานั่งดูดวงดาวตัวเลขอะไรมะไม่ต้องโยมต้องกลับมาทำอะไร กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตตั้งใจรักษาสินห้าเวลานั้นเลยตั้งใจขึ้นเมื่อใดเวลานั้นคือเวลาที่พระองค์บอกว่านั่นคือเลิกดีมงคลดีแล้วใช่ไหมอยากออกรถใหม่อยากขึ้นบ้านใหม่อยากเปิดสํานักงานใหม่ทำเลยแต่ถ้าโยมไปใช้วิธีอื่นหมอเขาบอกว่าต้องนะ เวลานี้วันนี้นะเท่านี้นาฬิกานะแต่โยมยังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโกหกดื่มสุรายาเมายังเมาก็อยู่เลยเลิกดีมันจะดีไหมเนี่ยดูท่าจะไม่ดีนะดังนั้นถ้าเราประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจไม่มีทางเป็นเลิกดียามดีขณะด,ดีรุ่งดีได้ เลิกดียามดีมงคนดีจึงอยู่ที่ตัวเราประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรือไม่อันนี้พวกโยมทั้งหลายต้องไปสอนต้องไปบอกต้องช่วยกันอันดับแรกสอนตนเองก่อนแล้วก็สอนผู้อื่นต่อไปเราต้องช่วยขยายผลเพราะพระธรรมของพระองค์เป็นอากาลิโก ใช้ได้ตลอดกาล